เกิดมาที่มีความพร้อม 32 ประการ นะฮะ ตอนนี้บางคนยังคึกคะนองยังหลงระเริงกับสิ่งที่ผิดกฎหมายสิ่งไม่ดีนะฮะ แล้ว น้องไส้มือนั่น วันนั้นนะครับเขาเคยมาหาผม น้องคนนี้คือ FC พันธุ์แท้ผมเลย <laughs> มาแล้วโอ้ยดีใจหลายแต่พอไอ้จอนนี่เพิ่นดีใจหลายมือนั้นได้ให้เสือไปได้ใส่เสือไอ้บ่
ใส่
เออ
ใส่บ้านซากหมดนะ
เออ
บ่ได้ใส่มา
เออไอ้ทายคลิปไอ้นะเว้ยไอ้ทายกับน้องเพิ่น ไอ้ สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักครับน้องชายคนนี้นะครับ น่าจะเจอผมครั้งนี้เป็นครั้งที่3เนาะ3รอบที่2ครั้งที่เท่าไหร่
สอง
ครั้งแรกพ่ออยู่บาลเว่แม่นบ่ แม่นบ่ ครั้งแรกพ่อเขามาอยู่บาลเว่บ่ อยู่นี่อยู่ไหน
อยู่นาน
อ๋ออยู่หนาปูญา
<laughs> นาปูญา
อ๋อ
จ้ะ
แล้วเสือที่ไอ้ไห้ล่ะอยู่ไสเสือ
ซักบ่ได้ใส่มาว่าสิใส่ว่าซั่นมันบ่แห้งว่าซั่น
เออ
อ่า
มือนั้นได้ให้เงินไปอยู่ได้มือนั้น
จ้ะ
เออเห็นบ่
จ้ะ
เพิ่นซื้อหยังครับ
ทวินพวกน้ำ
ถวินพรมงามจะอยู่บ้านไหน
อยู่ร้อนโพ
บ้านดอนโพตำบล
บ้านดอนวาริน
หยัง
วาริน
ตำบลวารินอำเภอศรีเมืองใหม่
ว่าศรีเมืองใหม่ อ่า
อายุหลายปานไหนครับเนี่ย
26
26เพิ่นพิการมาแต่เกิดบ่ครับ
จ้ะ
นี่เป็นแม่บ่ครับ
จ้ะ
โอ้นี่ครับความรักของแม่นะครับ
อ่า
พาลูกมาเที่ยว เพิ่นครั้งแรกที่เจอกันอยู่หน้าองค์ปู่ย่า เพิ่นเขาชื่นชมผมแม่บอกว่าชื่นชมไอ้จอนนี่ไอ้จอนนี่ได้ถอดเสื้อให้มือนั่นให้เงินไป1,000มือนี้มาอีก อยากได้หยังอยากได้อีกวะอยากได้หยัง อยากได้หยังวะเอาวะเอาหยังวะเอาเสื้ออีกวะ เดี๋ยวเอากางเกงไอ้วะ ขนาดกางเกงไอ้ถอดกางเกงอาดิดาสได้เลยเอาวะเอาไปใส่วะ ฮะไอ้ผมมียังติดโตได้ตอนนี้
ม่วนก็ได้มาอยากมาอีกว่าซั่น
เพิ่นหักเลยครับ นี่แหละ
เบิ่งตลอด
เบิ่งตลอดเนาะแม่ก็เปิด YouTube ไปเบิ่งอยู่นะครับ
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเบิดเฮ็ดเป็นเบิด
เปิด บ่ติดตามไอ้อยู่เป็นบ่
<laughs> ครับครับผม
ฮะ กล้องว่ามาใกล้ๆนะ
<laughs> ติดตามตลอดเบิ่งตลอดว่าแต่ว่า
พี่น้องครับ นี่แหละครับคือ
น้องชายมันมาแต่ชลบุรีก็ได้อยากมาเที่ยวได้ค่ะ
ไม่มีใครหรอกครับจะเกิดมาเป็นแบบนี้นะครับแต่เมื่อเขาเกิดมาเป็นแบบนี้เราที่มีความพร้อมกว่า32ประการกว่านะครับกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับมีโอกาสกับแบ่งปันให้นำช่วยเหลือให้น้ำใจคนพิการนะครับ ผมผู้หนึ่งกะเลี้ยงดู อุ้มชู สาธิตตายต่ำเขากับพิการเช่นกันทุกวันนี้สาธิตก็กินนอนอยู่อาศัยอยู่กับผม เลี้ยงดูมา2 ปีแล้วนะครับสาธิตตายต่ำนะครับเลี้ยงโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรโดยทั้งสิ้น นะครับมีแต่ม่วนกันอย่างเดียวนะครับ มาวันนี้น้องคนนี้ก็แวะมาเที่ยวหานะครับ มากับคุณแม่ ความรักของคนเป็นแม่ครับ26 ปี เลี้ยงลูกมานะครับเนาะ ถึงมามีเรากับพิการมาหน่อยนะแม่เนาะโอ้ยส่วนแม่สิเลี้ยงมาจนใหญ่ฝากไปถึงวัยรุ่นเยาวชนน้องๆหลายๆคนนะที่ดูคลิปนี้นะ พวกเราพวกหนูเกิดมาที่มีความพร้อม32ประการ นะฮะ ตอนนี้บางคนยังคึกคะนองยังหลงระเริงกับสิ่งที่ผิดกฎหมายสิ่งไม่ดีนะฮะ คุณรู้ไหมน้องๆรู้ไหมว่าหากวันหนึ่งน้องเกิดพลาด อุบัติเหตุ พิการขึ้นมาสุดท้ายคนที่เลี้ยงดูเราก็คงเป็นแม่ ไม่ใช่เพื่อนที่กำลังหลงระเริงด้วยกันหรอก นะพี่เจอมาเยอะ เวลาเพื่อนอยู่ด้วยกันเยอะๆมีความกล้าแต่อยู่ตัวคนเดียวแม่งเหมือนหมาตัวหนึ่งนะดูไว้สำหรับคนที่กำลังท้อดูไว้นี่เขา ชีวิตเขาเกิดมาแบบนี้เขาก็คือมนุษย์นะอยู่รอดมาเป็นทารกนี่แหละครับตามกฎหมาย หลังจากคลอดอยู่รอดออกมาเป็นทารกเขาก็มีสภาพเป็นมนุษย์เช่นกันกับพวกเรามีจิตใจมีวิญญาณมีความรัก นะวันนี้เขามาหาจอนนี่นะครับ เขาชื่นชมแม่เขาบอกว่าเขาชื่นชมรอบแรกนี่เราเจอกันครั้งสองครั้งแรกผมถอดเสื้อให้ ครั้งนี้เสื้อไอ้ไม่ได้ใส่ไว้ไอ้เกลือไก่หัวแต่แล้ว <laughs> ไอ้ผมมียังให้ มีแต่ความรักน้องเนาะไอ้มีแต่ความรักให้เนาะ เอ้ยเบิ่งทีละครับแต่สิโตน ความรัก ไปพายคิดอยู่เลาะ ไอ้จอนนี่อยู่คุณเด้ว่าธรรมดาเด้ เอาสิ่งเลยไอ้ผ้าสิ่ง หวัดดีครับ FC ไอ้จอนนี่นะ หวัดดีครับหวัดดีครับนะครับเนี่ยครับ น้องชายผมนะครับรับเป็นน้องเลยนะครับอยู่บ้านวาลินอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบล เป็น FC พันธุ์แท้ของจอนนี่มือปราบนะครับเนาะไอ้กับพระจักสียังไอ้เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไอ้จะเอาเบอร์ส่วนโตให้กับแม่เนาะมีหยังให้ไอ้ซอยเหลือก็บอกไอ้เด้อ แม่มารถหยังล่ะแม่
ใช่เพิ่นมาแต่ชลบุรีเพิ่นเลยมา
แม่นบ่อ๋อ
ว่ามา
เป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อ
อ่า
เฮ้ยเสือไอ้ยูมีบ่วะเสือไอ้ มิดแล้วบ่ เสือไอ้เสือพญานาคไอ้อะเสือปูญา มีบ่ มีบ่มีบ่ ฝากไปถึงเยาวชนทั่วประเทศนะครับ ที่มีเกิดมา32ประการนะครับ นะให้ดูไว้วันหนึ่งหากเผลอพลาดพลั้งด้วยความคึกคะนองมา หากท่านเป็นแบบนี้สุดท้ายก็มีแต่ความรักของคนเป็นแม่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้วันแม่นะครับขอให้รักแม่เยอะๆคิดจะทำอะไรให้นึกถึงหน้าแม่ดูครับความรักของแม่แม่เพิ่นแม่มายืนข้างผมนะ
จ้ะ
นี่แม่เพิ่นนะเลี้ยงลูกพิการมาตั้งแต่กำเนิด26 ปี ก็ยังรักและเลี้ยงดูถนอมเฮ้ยไอ้มีเสือให้เว้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสือไอ้จอนนี่เฮ้ยมันดีใจมันดีใจ
นั่ง
ไงใส่ให้เลยไอ้ใส่ให้เลยอุ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยดีใจหลาย อ้าว มาเด้อน้ำใจไอ้จอนนี่เด้อ โอ้ยน้องหลาซื้อเลนเพิ่นซื้อหยัง
ทวิน
ทวินเนาะทวิน
เออ ไปเสือได้สิก
ทวิน
ไปเสือบุญเหรอ
เสือ
เสือบุญนะ
เสือโอ้ยเสือบุญบารมีตัวนี้
เสือบุญ
โอ้ย ทวิน
ไปเสือบ่บุญบัดเนี่ย
เอ้ยรอเลยรอเลย รอเลยนะครับขอเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้วันแม่นะครับขอให้น้องๆทุกคนนะครับทำอะไรก็ตามให้นึกถึงหน้าแม่ไปเยอะๆนี่ความรักของแม่ผู้นี้กับทวินนะครับฝากติดตามเรื่องราวระหว่างผมกับทวินด้วยนะครับจะเป็น story นะครับต่อจากนี้ไปจะเป็น story นะครับความรักที่มีให้กับน้องชายคนนี้ทวินจ๊วดเดอะซีรีส์
เยี่ยมเยี่ยม
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
นั่งก็โซอยู่สม อายบ่ทำเมาเจ้าที่นี้ เมื่อนี้บ่เป็นตาอยู่หัวใจหุ่นหูมันมาหูอาการ บ่อยากบากกับไผ ย่านคนเมาใจเจ็บช้ำ บ่จำคำเตือนไผบอกที่เราให้เช็ดที่ได้เสียน้ำตา หากอายก็หักหมดใจ แล้วทำไมบ่ได้หักกลับคืนมา เห็นอายเป็นดอกมันแค่น้ำลายแล้วเหยียบแต่ตัว หากจะจนมาล้นจะเดิน